สวัสดีครับท่านสมาชิกครับพอดีลงคลิปช้านิดหนึ่งครับ เอาครับมาพบกับอาจารย์เลียวลิเช่นเดิมครับกับสูตรฮานอยนะครับวันนี้ก็วันที่ 20 วันจันทร์ 20 มีนาคมนะครับ พบกับสูตรเด่นบนเด่นล่างนะครับแต่วันนี้จะเอาสูตรเด่นบนเป็นสูตรหลักเพราะว่ายังเข้าต่อเนื่อง สถิติก็เป็น 12 งวดครับสูตรนี้วันที่ 20 นะครับวันจันทร์ที่ 20 มีนาคม เมื่อวานนี้ออกมาครับ 90304 นะ เห็นว่าเลข 9 เรานะครับเข้ามาในตำแหน่งร้อยบนอาจจะไม่สวยมากนักนะครับ1กับ6ก็กลายเป็นตัวดับไปนะ แต่วันนี้มั่นใจว่าเลข 9 น่าจะยังอยู่นะครับน่าจะยังอยู่เลข 9 นะ แต่ไม่รู้จะคำนวณได้เลขไหนเราลองดูครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงและบ่ายสองแล้วโอเคนะครับอาจารย์ก็จะรีบลงคลิปนิดนึงนะครับเราใช้หลักร้อยครับบวกกัน2ครั้งไปบวก1 5 3คงที่เพื่อเฟ้นหาตัวเด่นฮานอย บวก1บวก5บวก3คงที่นะครับ โอเค เรามาดูสถิติกันนิดนึงครับเพราะมันสูตรเดียวใช้เวลาไม่มากนักนะครับสถิติ12งวดครับวันที่20วันจันทร์หลักร้อยประกัน2ครั้งบวก1 5 3คงที่เช่น3 3เป็น6บวก1ได้เลข7 7บวก5รวมกันได้12เราเอาแค่หลักหน่วยถ้าจะลองไปคำนวณดูนะครับเราเลข2 2บวก3ได้5ออก8 7 9 7เข้าตำแหน่ง10บนนี่แหละครับ ต่อมาครับ7กับ2เข้าตำแหน่ง10ร้อยบน7 2 4 5เข้าร้อยบน5 8 1 9เข้าหน่วยบน3 8 9 7กับ5เข้าตำแหน่ง10ร้อยบนครับ570แล้วเมื่อวาน9เข้าร้อยบน903วันนี้ครับเราจะใช้สูตรนี้ต่อเนื่องนะครับให้เป็น1ดาว โอ้2ดาวแล้วสิครับ พอดีตั้งแต่10งวดเป็น2ดาวแล้วนะครับให้เป็น2ดาว หลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับ9บวก9เป็น18บวก1เป็น19นั่นแหละครับมีเลข9มา1แล้ว ถูกใจอาจารย์มากเลยครับเลข9เนี่ย9บวก5เป็น14ได้เลข4 4บวก3ได้เลข7 9 4 7นะครับ แหมน่าจะเป็นเด่นบนเด่นล่างทั้ง3เลยนะครับมีชุดเดิมๆครับ9 7 4ยังอยู่ใน2งวดล่าสุด นะครับที่อาจารย์ชอบน่าจะเริ่มมาแล้วนะครับ2งวดล่าสุด974ครับเป็นตัวเด่นวันนี้ทีเด็ดครับเด่นบนเด่นล่างฮานอย โอเคครับวันนี้ก็พบกันใหม่ในงวดหน้านะครับพรุ่งนี้ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับมีอะไรก็เข้าไปทักแชทกันได้ครับ Line ID ฟรีครับเข้าในกลุ่มนะครับ KTV 999 โอเคครับ